สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องนิว แม่น้องดาได้ยินว่าน้องนิวกับครอบครัว เพิ่นไปจุดธูปขอเลขต้นโพ เพิ่นไปขอทุกปีก่อนลงนาพี่น้อง เพิ่นว่าไปจุดธูปแล้วเพิ่นเห็นเลขสองตัวหางเดียว เบิ่งจังไดก็เห็นแต่สองตัวพี่น้อง ตัวที่สามเบิ่งจังไดก็บ่เห็นพุ่นนะพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจะให้แค่สองตัวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ เอ้ยฝนตกฝนตกตกน้ำจนพุ่นนะ น้ำจนท่วมพี่น้องพุ่นนะ น้ำจนท่วมหมดเลยพุ่นนะ ลม บรรยากาศฝนตกแห้งคักพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องฝนตกบักคักเลยพี่น้อง ตกตอนนี้ตกไปสองชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้อง สองชั่วโมงกว่าแล้วยังบ่หยุดตอนนี้ น้ำจะท่วมบ้านน้องลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ ตกคักตกแน่พี่น้องลม เฮ้ยเรือเหรอ สุดยอดฝนพี่น้องพี่น้องโอ้ ทั้งฝนทั้งลม เอาพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลมแบบว่าโอ้ย ทั้งฝนทั้งลมแบบสองสองสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เลยพี่น้องตอนนี้ตกไง บ่มีวี่แววว่าที่หยุดเลยจ้า ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลยพี่น้อง ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยตอนนี้ตกสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวตอนเย็นๆบ้านแม่น้องดาเขาก็จะไปจับอึ่งกันพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวไทยให้แม่น้องดาจะถ่ายเขาจะเอาไป เดี๋ยวต้องคืนพอฝนหยุดตกเขาเจ้าก็ไปจับอึ่งต่อเลยพี่น้องบ้านแม่น้องดาจะเป็นแบบนี้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด บ้านแม่น้องดาไปใส่บ่ได้แล้วพี่น้องฝนตกอย่างแรงตั้งแต่เช้าตกแต่เมื่อคืนนี้ ตกยันเช้าเลยพี่น้องแล้วก็ตกอีก ทั้งทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเลย อ้ายบรรยากาศน่านอนจริงน่านอนจริงๆพี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้ ไม่นั่งข้างๆกันทำไมเนี่ยเอากระเป๋าเอาไปเก็บไปกระเป๋าแม่ไปมันหาย ไปไปใส่กระเป๋าไว้เร็วๆๆ ไปเร็วๆไปเก็บให้หน่อยเร็ว อ่าน พี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตก ไปใส่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นัดพี่น้องนัดถ่ายคลิปไว้สองคลิปสองที่พี่น้อง บ่มีโอกาสได้ไปเลยพี่น้อง <laughs> ฝนมันตกไปกับบ่ได้ กับบ่มีรถไปนำนะพี่น้อง รอรถมาพี่น้องพอดีแหละก็จะมาแต่หน้าพอดีร้านๆมาหน้าก็จะเอารถได้ไปถ่ายคลิป กับพอดีเลยพี่น้องก้าวานาสีฝนตกเนาะฝนตกหยุดพอดีพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านของแม่น้องอดาเด้อพี่น้อง เป็นอย่างนี้เวลาฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ตลาดนัดคนก็เต็มตลาดนัดพี่น้องแม่น้องดาก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายเพราะหยังพอพอฝนพี่น้อง ฝนคนกำลังมาฝนตกลงมาพี่น้องเอ้ย ลูกค้าแตกอื่นๆนี้หมดเลย บรรยากาศ เร็ว อย่ายกเยกอยู่โอ้วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของน้องนิวพี่น้องน้องนิวเพิ่นบอกงวดที่แล้วไม่ใช่งวดที่แล้วคลิปแรกน้องนิวบอก จำได้บ่อีหลาบอกตัวใดดอก มาพี่น้องบรรยากาศแม่บ้านแม่น้องดาฝนตกอย่างแรงพี่น้องไปไสบ่ได้ ไปไสมาไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้องนิวรู้สึกว่างวดที่เอ คลิปแรกน้องนิวให้ยังเนาะพี่น้องในแม่น้องดารวมกันเด้อลูกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกไปใส่บ่ได้พี่น้องแม่น้องดาก็บ่ได้ไปใส่เลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกอย่างแรงทั้งตกทั้งทั้งตกทั้งลมพี่น้องน้องนิวบอกสองแปด คลิปแรกน้องนิวบอกสองแปดกับสามแปดพี่น้องวันนี้ตามโค้งสุดท้ายพี่น้องน้องนิวเพิ่นบอกที่แรกว่าสิบอกนี่พี่น้องเอ้ย กับแม่น้องนามาแต่ไปถ่ายคลิปทางอื่นมาพี่น้องน้องนิวเพิ่นว่า เพิ่นได้เลขมาจากต้นโพใหญ่พี่น้อง เพิ่นพากันไปขอกับ กับ พ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลข เพิ่นได้เลขมาตัวเดียวหางเดียวแม่น้องดาก็อดใจบ่ได้พี่น้อง เพิ่นไปขออยู่ต้นโพเด้อพี่น้องเพิ่นว่ามื้ออื่น เป็นเพิ่นว่ามันใกล้เลขออกแล้ววันที่สิบหกพฤษภาคมเพิ่นก็เลยพากันไปขอได้เลขพี่น้องนิวได้เลขตัวใดก็พากันไปขอลูก
หกห้า
ได้หกห้าตัวเดียวนี่ไปจุดธูปบ่หรือหรือหรือจังไดหรือหรือ
ตูตู
พากันไปขูดหรือไปขูด
ตู
ไปจุดธูป ธูปมันต้องมีสามตัวเด้มันคือสิมีสองตัว เดี๋ยวไอ้อันปกติธูปมันต้องมีสามตัวเลขแล้วลูก
ตัวที่สามมันบ่เห็น
อ๋อตัวที่สามมันบ่เห็น ก็เลยเห็นแต่หกห้าอ๋อโอ้น้องนิวเพิ่นว่าไปจุดธูปน้องนิวพากันไปจุดธูปอยู่ต้นโพใหญ่เด้อพี่น้องเด้อไปขอเจ้าที่เจ้าทางพี่น้อง ไปขออะไรเพิ่นว่าเห็นในธูปเห็นแต่ เห็นแต่เลขสองตัวเห็นแต่หกห้า แต่ว่าอัน สามตัวเนี่ยตัวที่สามบ่เห็นชัดเลยแต่บ่เห็นเลยติลูกบ่เห็นเลย เออเพิ่นว่าบ่เห็นเลยพี่น้องเดี๋ยวของน้องนิวหกห้า น้องนิวเคยไปขอบอ เคยไปขอบอเลขหรือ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 ไปงวดแรก หืม
หมดแหละ
ไปของวดแรกอ๋อเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นสิลงไห้ลงหน้านะพี่น้องเพิ่นก็เลยไปขอ ภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้าที่พี่น้องเพิ่นเลยไปขอเพิ่นก็เลยพากันไปขอภูมิเจ้าที่เพราะว่าสิลงไห้ลงหน้าแล้วมันต้องได้ใช้เงินเนาะ หาซื้อเพราะว่า ทุกปีปีปีก่อนเพิ่นก็เคยไปขอพี่น้องเพิ่นไปขอแล้วเพิ่นได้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 ถูกมายี่สิบบาทเนาะ ถูกมายี่สิบบาทเพิ่นก็ได้ได้น้ำมันพี่น้องได้นะ ได้น้ำมันไปไถนาไถหุดไถหุดนาพี่น้อง อ้าวสรุปโค้งสุดท้ายเลขของน้องนิว พ่อแม่พาไปขอพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพาน้องนิวไปขอน้องนิวก็ไปน้ำเพิ่นไปแล้วไปจุดธูปพี่น้องจุดธูปเห็นเลขสองตัวหางเดียวพี่น้องตัวที่สามหาจังได้กับบ่พออันบ่แม่นบ่น้องนิวแม่นบ่ อืมเพิ่นก็เห็นแต่หกห้า สองตัวหางเดียว อืมน้องนิวน้องนิวกับแม่ก็ไปเบิ่งกะ ก็บ่เห็นตัวที่สามบ่เห็นเลย มันเป็นจังไดมันแตกบ่ตัวที่สามหรือหรือจังได
มันแตก
มันแตกออกจากกันเลย มันเบิ่งบ่ออกเลยติลูกอืมแสดงว่าเพิ่นให้แค่สองตัวเนาะ เอ้าสรุปได้เลขน้องนิววันที่สิบหก พฤษภาคมน้องนิวตามโค้งสุดท้าย น้องนิวเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเพิ่นไปจุดธูป ขอภูมิเจ้าที่ต้นโพใหญ่ไปแล้วเพิ่นจุดธูปปกติธูปเฮาต้องเห็นสามตัวบ่พี่น้องแต่น้องนิวบอกว่าจุดธูปแล้วเพิ่นเห็นแค่สองตัวแค่หกหาตัวเดียวส่วนหาหกแม่น้องดากลับให้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสมัครมักอะไรกระจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้การติดตาม วันนี้น้องนิวเพิ่นก็ให้มาแล้วจุดธูปแล้วเห็นแต่สองตัวหางเดียวพี่น้องตัวที่สามเบิ่งจังไดก็เบิ่งบ่ออกพุ่นนะพี่น้องสงสัยภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้แค่หกหาหาหกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณน้องนิวหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆกับน้องนิวนะคะ น้องนิวฝนตกแล้วไปไสได้บ่
บ่
ไปไสบ่ได้พี่น้องพากันมาหนึ่งเข่าอยู่บ้านขึ้นมาหนึ่งเข่าแม่ดาก็ตามมาหาพี่น้องเพราะว่าน้องนิวเพิ่นมาแต่หน้าพี่น้องน้องนิวบ่ได้ไปโรงเรียนติลูกมื้อนี้ เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน
ฝนตก
ฝนตกแห้งลมพร้อมพี่น้องน้องนิวก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน อ้าวสรุปนะคะโค้งสุดท้ายน้องนิวแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นางน้องนิวกับไปโรงเรียนพี่น้องฝนตกฟ้าห้องลมแรงไปโรงเรียนไม่ได้พี่น้อง เอาสรุปเลขนะคะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทาง
ไม่อยากกินนมในหม้อ
ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แม่อยากกินนมในหม้อแม่อยากกินนมในหม้อ